สวัสดีค่ะ อยู่กับฟางเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะ เช้าที่สดใส happy ของทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะเรามาอยู่ที่ประกันสุขภาพชดเชยรายวันนะคะ ในส่วนของ เอช บี ของเราค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมถูกไหมคะ ที่อยู่ในส่วนของชดเชยรายได้ หรือว่าในส่วนของนอนโรงพยาบาล แล้วก็ได้เงินขึ้นมาเพื่อชดเชยที่เรานะคะไม่ได้มีการออกไปทำงานนะคะ มาดูว่าในส่วนของชดเชยรายวันนะคะ จะมีแผนอะไรบ้างและเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ ฟึบนะคะ ในส่วนของ เอช บี ตัวนี้ค่ะ คนที่ทำประกันนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ สูงสุดถึง สี่พัน บาทต่อวันนะคะ รวมสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ วันค่ะ และในส่วนของตัวนี้ค่ะ มันสามารถช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินนะคะ เมื่อเราเจ็บป่วยในการนอนโรงพยาบาลได้ค่ะ ถ้าไม่มีการนอนโรงพยาบาลก็คุ้มครองนะคะ รับเงินชดเชยรายได้หนึ่งวันนะคะ กรณีผ่าตัดเล็กหรือหัตถการที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ Day case นะคะ สิบแปด โรคนั่นเองค่ะ ตัวนี้ถ้ามีการเจ็บป่วยด้วยอุบัติเหตุนะคะ คุ้มครองทันที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกที่ทั่วโลกค่ะ อ่ะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ คือผู้ที่ต้องการหลักประกันในการสูญเสียรายได้หากต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ และเป็นผู้ที่ต้องการแบ่งเบาภาระหากต้องเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ เนี่ย เพราะว่าในการที่เรานอนโรงพยาบาลนะคะ เราไม่ได้ไปทำงานแน่ๆถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะได้กินเงินเดือนปกติไหมคะ หรือพนักงานบริษัทอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะกินเงินเดือนปกติ แต่อาจจะมีการหักอะไรบ้างอะไรค่ะ เราก็ไม่รู้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของบริษัทนั้นๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลที่เขาแบบอ่าขายของอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นการทำงานที่ต้องออกไปพบปะลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีผลเสียแน่นอน เพราะว่าถ้าเราไม่ออกไปทำงาน เราก็จะไม่ได้เงินใช่ไหมคะ เนี่ยการที่เรามีแบบประกันหรือว่าในการที่เรามีสัญญาเพิ่มเติมที่เป็นในส่วนของชดเชยรายได้เข้ามาค่ะ มันก็จะเข้ามานะคะ แบ่งเบาภาระตรงนี้ไปนะคะ อ่ะ มาดูนะคะว่ามีแผนอะไรบ้างก็คือจะมีตั้งแต่แผน ห้าร้อย ไปจนถึง สี่พัน เลยนะคะ แต่ว่าเพิ่มทีละ หนึ่งร้อย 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 ไปจนถึง สี่พัน นะคะ อยู่ที่ว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ แต่ว่าต้องนะคะไม่เกินนะคะ รายได้ต่อวันนะคะ หนึ่งจุดห้า เท่านะคะ ตัวนี้ค่ะ พอเราเอารายได้ต่อปีมาค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะมาหารเป็นรายได้ต่อวันว่าเรานะคะมีรายได้ต่อวันอยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็จะมาสามารถเลือกแผนได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะ ในการที่เรานอนโรงพยาบาลนะคะ ถ้าเราเลือกแผนไหนนะคะ ก็จะได้รับเงินชดเชยเท่านั้นเลยค่ะ ถ้าเราเลือกแผน ห้าร้อย ก็จะได้รับคืนละ ห้าร้อย ถ้าเราเลือกแผน เจ็ดร้อย ก็ได้รับเงินคืนละ แปดร้อย ถ้าเราเลือกแผน สี่พัน นะคะ เราก็จะได้รับเงินชดเชยนะคะ คืนละ สี่พัน บาทค่ะ ตัวนี้ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ นาย เอ อายุ สามสิบหก ปีค่ะ ซื้อสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลรายวันนะคะ เอช บี แผน ห้าร้อย บาทค่ะ ตัวนี้ป่วยเป็นโรคลำไส้อักเสบค่ะ ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลถูกไหมคะ หรือว่าต้องแอดมิดนอนที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ นะนาย เอ ค่ะ ปึ๊บนะคะ เข้ารักษาตัววันที่หนึ่งสิงหาถูกไหมคะและออกจากโรงพยาบาลวันที่เจ็ดสิงหาค่ะซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นเจ็ดวันถูกไหมคะเขาจะได้รับเงินชดเชยไปเท่าไหร่คะนาย เอ เจ็ดห้าสามสิบห้าก็คือ สามพันห้าร้อย บาทถูกไหมคะมองเห็นไหมคะ เอาสีใหม่ ปึ๊บอ่ะ สามพัน อ่ะ มาจาก สามพัน นะคะห้าร้อยบาทถูกไหมคะทีนี้ค่ะผ่านไปอีกเก้าสิบวันค่ะบังเอิญว่า เข้ารักษาตัวได้ลำไส้อักเสบอีกค่ะไม่หายนะคะเข้ารักษาตัวใหม่วันที่ สิบกันยาถูกไหมคะและหายในวันที่สามสิบกันยาค่ะรวมตรงนี้ค่ะเป็นเท่าไหร่คะยี่สิบวันนะคะฉะนั้นค่ะในการที่นอนโรงพยาบาลยี่สิบวันของนาย เอ เนี่ยจะได้เงินชดเชยไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่น บาทถูกไหมคะนี่ค่ะพอออกโรงพยาบาลนะคะก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทกลับไปค่ะรวมทั้งหมดของนาย เอ นะคะก็คือจะได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทในช่วงในของช่วงนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเขามีการนอนมากกว่านี้หรือว่าเขามีการนอนแบบหลังจากนี้เขามีการนอนอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้รับไปคืนละห้าร้อยบาทนะคะเพราะว่าเขาทำแผนห้าร้อยเขาจะต้องได้คืนละห้าร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะนี่ค่ะการผ่าตัดหรือหัตถการที่ไม่ต้องเข้ารักษาตัวหรือว่าเป็น day case สิบแปด โรคที่เราบอกมานะคะก็จะขึ้นตามตารางดังนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดก้อนเนื้อที่เต้านมอะไรเงี้ยค่ะการขูดมดลูกในส่วนของการเจาะไขกระดูกเจาะตับอันนี้ค่ะก็จะอยู่ในส่วนของ day case ตัวนี้ค่ะ อ่ะมาดูเงื่อนไขในการพิจารณากันบ้างนะคะอายุของผู้เอาประกันภัยค่ะก็คือ สิบเอ็ด ปีจนถึง หกสิบ ปีนะคะต่อสัญญาได้ถึง หกสิบเก้า ปีคุ้มครองถึงเจ็ดสิบ ปีนะคะตัวนี้ค่ะจำนวนเงินผลประโยชน์ก็คือจะอยู่ที่ ห้าร้อย จนถึง สี่พัน บาทต่อวันนะคะที่ดิฉันบอกไปค่ะคือมันจะเพิ่มทีละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย แผนห้าร้อยแผนหกร้อยแผนเจ็ดร้อยเลยค่ะก็ไล่ๆๆๆขึ้นไปจนถึง สี่พัน บาทนะคะแต่ว่าเราจะเอาจำนวนเงินผลประโยชน์ได้จะต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายรับต่อวันนะคะก็คือเอามาเฉลี่ยต่อวันเลยว่าต่อวันเราเป็นเท่าไหร่นะคะสัญญาหลักที่สามารถนำไปแนบได้ก็คือแนบได้ทุกแบบเลยยกเว้นนะคะแบบที่มีระยะเวลาในการชำระเบี้ยน้อยกว่า ห้า ปี แล้วก็ในส่วนของไมล์บำนาญพัดที่ลดหย่อนได้นะคะในส่วนของงวดการชำระเบี้ยค่ะเป็นรายเดือน สาม เดือนราย หก เดือนหรือรายปีตัวนี้ค่ะก็คือเป็นไปตามเงื่อนไขของสัญญาหลักเลยค่ะการตรวจสุขภาพก็เป็นไปตามการตรวจสุขภาพมาตรฐานนะคะข้อจำกัดค่ะนักเรียนนักศึกษาที่อายุ สิบเอ็ด ปีขึ้นไปหรือพ่อบ้านแม่บ้านนะคะจะต้องทำนะคะไม่เกิน หนึ่งพัน บาทถ้าเกิดว่าอยากทำชดเชยรายได้นะคะจะต้องเลือกแผนที่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของอายุ สิบ ปี แล้วก็อายุมากกว่า สิบ ปีนะคะ ตัวนี้ค่ะ เขาก็จะตีตารางมาให้เลยว่าอะไรที่สามารถขายได้หรือขายได้ในจำนวนเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้ว่าในส่วนของอายุไม่เกิน สิบ ปีนะคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าเป็น เอช บี เฉยๆค่ะ เราจะไม่ขายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอายุมากกว่า สิบ ปีค่ะ จะขายได้ทั้งหมดสูงสุดนะคะ สี่พัน บาทเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ถ้ารวมกับสุขภาพอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอช บี พี เอช บี เอส อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะบวกเข้าไปที่ไม่เกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นตารางมาให้นะคะ เราก็ดูว่าคนที่เราไปทำประกันให้เขาอะค่ะ หรือว่าคนที่เราไปเสนอแบบให้เขาอะค่ะ เขาต้องการประกันอะไรบ้าง หรือว่าเขาต้องการในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ และเราก็มาดูว่ามันเกินในวงเงินจำกัดหรือเปล่านะคะ ถัดมาค่ะ นี่จะเป็นอัตราเบี้ยประกันรายปีนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เลยว่าช่วงอายุที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปีนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพศชายเพศหญิงเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบเนี้ยมันจะขึ้นตารางขึ้นมาให้เลยนะคะ นี่ตามตารางนี้นะคะ ปึ๊บ นี่ขึ้นมาให้ค่ะ ถ้านะคะเป็นอาชีพขั้นที่สามและขั้นที่สี่ค่ะ จะต้องคูณเบี้ยเข้าไปอีกนะคะ ถ้าขั้นที่สามค่ะ จะต้องคูณไป หนึ่งจุดสาม นะคะ ถ้าขั้นที่สี่จะต้องคูณไป หนึ่งจุดสี่ห้า นะคะ ตัวนี้ค่ะ ในส่วนของอัตราเบี้ยประกันรายปีนะคะ ปึ๊บค่ะ ตารางผลประโยชน์ค่ะ ตัวนี้ค่ะ คือเราจ่ายเบี้ยแค่ สอง บาทต่อวันเท่านั้นนะคะ ถือว่าน้อยมากนะคะ แต่ว่าเราได้รับเงินชดเชยรายได้สูงถึง สองแสนห้าหมื่น บาทเลยค่ะ เมื่อเราเข้าพักรักษาตัวนะคะ ตัวนี้คือเต็มแม็กนะ ห้าร้อย วันเลยนะคะ เราก็จะได้รับความคุ้มครองไปเลยนะคะ สูงถึง สองแสนห้าหมื่น บาทเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราเลือกแผนนี้ เห็นไหม เนี่ยคือความคุ้มครองสูงสุดนะ เราจะใช้สูงสุดก็ได้เต็ม เราจะใช้เต็มแม็กก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีใครว่านะคะ แต่เกินนี้ออกเองค่ะ เกินนี้เราไม่จ่ายนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราเลือกแผน หนึ่งพัน บาทก็จะเพิ่มไปเลย ห้าแสน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบี้ยประกันแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเองนะคะ แต่ว่าความคุ้มครองสูงถึง ห้าแสน บาทเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวอย่างผลประโยชน์ของ เอช บี นะคะ ชดเชยรายวันนะคะ อ่ะ มาดูข้อยกเว้นความคุ้มครองกันบ้างค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็คือเราจะยกเว้นดังต่อไปนี้ค่ะ คือการกระทำของผู้เอาประกันภัยขณะอยู่ภายใต้ฤทธิ์สุราเมรัยนะคะ ไม่ได้นะจ๊ะ เราต้องเป็นคนที่สติดี เป็นคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดใดๆเลยนะคะ นี่จ้ะ เพราะว่าไม่งั้นอะไรคะ เขาจะไม่ให้ความคุ้มครองเรานะคะ การทำร้ายตนเองหรืออะไรคะ พยายามทำร้ายตนเองค่ะ ตัวนี้ก็ไม่ได้นะคะ การเข้ารักษาทางสายตาต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบมีการผ่าตัดตาหรือว่ามีการทำอะไรที่เกี่ยวกับตาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วต้องนอนโรงพยาบาล ตัวนี้เราจะไม่ชดเชยรายได้ให้นะคะ หรือการผ่าตัดเสริมสวยนะคะ ผ่าตัดเสริมจมูกศัลยกรรมต่างๆ ที่ต้องมีการแอดมิดนอนโรงพยาบาลนะ ตัวนี้ก็จะไม่ชดเชยให้นะจ๊ะ บ่ได้นะจ๊ะ เธอต้องออกเองนะสาวนะ การผ่าตัดตกแต่งต่างๆ รักษาสิวฝ้ารังแคผมร่วงอะไรตัวตัวเนี้ย จะไม่อยู่ในส่วนของชดเชยรายได้นะคะ ดูให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าฉันมีแบบในส่วนของชดเชยรายได้ค่ะ ฉันจะไปเสริมหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้นะคะ นะ เสริมหน้าอกคือเสริมหน้าอกนะคะ ศัลยกรรมคือศัลยกรรมค่ะ อันนี้คือค่ารักษาถูกไหมคะ ถ้าไม่มีการเจ็บป่วยต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่ให้นะคะ มา มาทำใบ คิว อี ไปพร้อมกันเลยนะคะ ปึ๊บ นะคะ ไป เข้ามาที่หน้า Agency เอ แซด เอ วาย ค่ะ ใส่รหัสตัวแทน ใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อยนะคะ มา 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 มาเร็ว มาเร็ว มาแข่งกันใครใส่เสร็จก่อนนะคะ ใครใส่เสร็จก่อน ใครใส่เสร็จก่อนชนะนะคะ มาเร็ว มาเร็ว แข่งกัน อุ้ย จะเสร็จแล้วเหรอ จะเสร็จแล้วเหรอ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ อุ้ย ฉันเสร็จก่อน ฉันเกิด ฉัน ฉันเสร็จก่อน ฉันเสร็จก่อนค่ะ นี่ แต่ว่ายังไม่โหลด มาละ มาละ ฉันเสร็จก่อน เพราะว่าฉันอยู่คนเดียวนะคะ อ่ะ ไปต่อที่ข้อมูลฝ่ายขายค่ะ ไปที่ คิว อี ค่ะ และไปที่ไหนต่อคะ ไปที่เข้าใช้งาน คิว อี ออนไลน์ค่ะ ปึ๊บ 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 ขึ้นมาตกลงค่ะ yes แล้วก็เข้าไปที่การทำใบข้อเสนอค่ะ ไปสิหญิง เอ้ย ทำไมมันติ๊กไม่ไปอ่ะ เฮ้ เอาละ อย่าเล่นกับกูนะ อย่าเล่นกับกูนะ อย่าเล่นกับ เฮ้ย เฮ้ย มัน มันไม่ไปจริงๆ เอา มึงอยู่เล่นกับกูเดี๋ยวนี้นะ อ่ะ โหลดใหม่สิ ปึ๊บ เอ้ย โอเค มาแล้วนะคะ มา มันจะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะ เราทำหน้าที่ในการอะไรคะ กรอกข้อมูลลงไปให้กับคนที่เราทำใบข้อเสนอให้เขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ต่อปีนะคะ เพศอะไร อายุเท่าไหร่ วันเดือนปีเกิดวันไหน อะไรเงี้ยค่ะ อาชีพทำอะไรอยู่ล่ะคะ อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในกรุงเทพอยู่อะไรเงี้ย เราก็ใส่ลงไปให้เขาค่ะ มา เรามาเริ่มกรอกไปเลยนะคะ ปึ๊บ ฉันยึดเหมือนเดิมค่ะ ฐานเงินเดือนหมื่นแปดค่ะ เพศหญิงแล้วกัน เพศหญิงบ้างเนาะ พอเป็นผู้หญิงหนึ่งวันนะคะ อายุวันเดือนปีเกิด อ่า เกิดวันไหนดีจ๊ะ วันที่สิบสี่แล้วกัน สิบสี่ธัน ไม่ใช่สี่ธันวาสิ สิบสี่กุมภาปึ๊บ มา ป้างใส่มาให้ค่ะ ขั้นอาชีพขั้นไหนอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่กรุงเทพปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ไปนะคะ ปึ๊บ อ่ะ ขึ้นมา พอเรากรอกอะไรเสร็จสรรพแล้ว เราก็ไปเลือกในส่วนของสัญญาหลักถูกไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมถูกไหม ชดเชยรายได้ มันต้องมีสัญญาหลักเข้ามาก่อนนะคะ ปั๊บ นะฮะ สัญญาหลักมาเลยจ้ะ My Whole Life จำนวนเงินเอาประกันภัยของเรานะคะ ฉันไม่เอาหรอก สองแสน น้อยไปมันไม่คุ้มกับที่ฉันเสียชีวิตไปนะคะ ทำศพอะไรฉันไม่ได้หรอกจ้ะ ปึ๊บ หนึ่งล้านบาทนะคะ นี่ ไปเลยนะคะ เบี้ยประกัน หมื่นเก้าพัน ค่ะ ในส่วนของชดเชยรายวันนะคะ จะต้องอะไรคะ จะต้องควบกับสุขภาพด้วย ถูกไหมคะ ถูกค่ะนะคะ จะต้องพ่วงกับสุขภาพด้วยนะคะ เอามาขึ้น เอช เอส มาให้เลยเนี่ย ไม่เอา ทำอะไรไม่ได้ เอช เอส อ่ะ All Hospital เท่านั้นค่ะ คนอย่างเราเรามันต้องออกไปด้วยสาว เธอออกไปด้วยสาว ฉันไม่เอาค่ะ นี่ มา มาละ แล้วก็ไปที่ชดเชยรายได้ ถูกไหมคะ ปึ๊บ ของเรา อ่ะ ถ้าสมมติว่าเราเอาเต็มแม็กไปละ สี่พัน บาท ปึ้ง ได้ไหมคะ คิดว่าได้ไหมคะ คิดว่าได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่านะคะ ในส่วนของชดเชยนะคะ มันต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้ ถูกไหมคะ รวม สาม อันแล้วด้วยนะ รวม เอช วี เอช วี พี เอช วี ซี ไอ ตัวนี้ค่ะ รวมกันแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้ต่อวันนะคะ อ่ะ นางสาวนี้นะคะ เงินรายได้ต่อปีคือเท่าไหร่คะ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท อ่ะ มาตีเป็นรายวันที่มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สองแสนหนึ่งหมื่น ปึ๊บนะคะ หาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ถูกไหมคะ ต่อวัน แต่ว่าเขาบอกว่าสูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่า เราก็คูณ หนึ่งจุดห้า เข้าไปนะคะ ทีนี้นางสาวคนนี้ค่ะ ที่ยังไม่ได้ระบุชื่อนะคะ เขาจะต้องมีเงินนะคะ ไม่เกินตัวนี้ค่ะ ก็คือจะต้องเป็นแผนที่ไม่เกิน เก้าร้อย ถูกไหมคะ เพราะมันเป็น แปดร้อย กว่าบาทต่อวัน ฉะนั้นแผนสูงสุดที่เขาเลือกได้นะคะ คือเท่าไหร่คะ แปดร้อย ค่ะ อ่า ปึ๊บ โอเค ใส่ทุกอย่างไปหมดแล้ว ไปที่จัดทำใบข้อเสนอค่ะ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เราทำให้ใครคะ เพศหญิงนะคะ แม่กาลเกตของเราดีกว่า ทำให้แม่กาลเกตนะคะ เพราะแม่กาลเกตจะได้เผื่อเวลาแบบ อ่า ป่วยในสมัยอยุธยาเลยค่ะ เผื่อจะได้แอดมิดนะคะ ในโรงหมอนะคะ แม่กาลเกตนะคะ บุพเพสันนิวาสค่ะ แล้วก็เรียกเข้าดูรายงานเลยค่ะ มันก็จะขึ้นในส่วนของตารางผลประโยชน์ขึ้นมาให้ค่ะ ว่าเราทำสัญญาหลักอะไรนะคะ สัญญาสุขภาพเราเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ในส่วนของความคุ้มครองในในเรื่องของค่ารักษารายวันเราอะคือเป็นเท่าไหร่นะคะ แผนอะไรนะคะ เบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ และในส่วนของความคุ้มครองในเรื่องของค่ารักษารายวันตัวนี้ค่ะ หรือว่าเงินชดเชยรายได้ค่ะ มันจะลดหย่อนภาษีไม่ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ความคุ้มครองหรือผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะคะ หนึ่งค่ะ กรณีที่เขายังมีชีวิตอยู่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ คืออยู่ไปจนถึงอายุ เก้าสิบ ปีเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะได้ในส่วนของสัญญาหลัก My Whole Life เอ เก้าสิบทับยี่สิบเอ็ด มาค่ะ จำนวนเงินเอาประกันภัยของเขาคือ หนึ่ง ล้านบาท ถูกไหมคะ และอาจจะได้นะคะ และอาจจะได้รับเงินเอาประกันภัยเพิ่มพิเศษสะสมขึ้นมาอีกค่ะ และอาจจะได้เงินปันผลเมื่อครบสัญญาเข้ามาอีกค่ะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าเขามีชีวิตอยู่จนถึง เก้าสิบ ปีนะ และถ้าเขาเสียชีวิตขึ้นมาล่ะ เขาก็จะได้ในส่วนของสัญญาหลักเหมือนกันค่ะ ที่ความคุ้มครองเขาอยู่นะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะได้รับไปเลยนะคะ หนึ่งล้านบาทตามจำนวนเงินเอาประกันภัยนะคะ หรือมีโอกาสได้รับผลประโยชน์เพิ่มเติมนะคะ จากจำนวนเงินเอาประกันภัยเพิ่มพิเศษสะสมเข้าไปอีกค่ะ และนี่ค่ะคือการทำใบ คิว อี ของค่ารักษารายวันนะคะ หรือว่าตัวของ HB นะคะ ตัวนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่งงหรือสงสัยอะไรนะคะ inbox มาถามกันได้นะคะ แล้วก็ฟางคนสวยคนนี้นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ